สวัสดีค่ะ ลองตายวันนี้กับ Walailak Susangkom ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Walailak Susangkom วันนี้อยู่กับดิฉันชนทิชาลิมปิติ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พามาพูดคุยนะคะกับทั้งท่านคณบดีและก็น้องๆนักศึกษาจากสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัย Walailak ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสำนักวิชาที่ต้องบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ 2566 มีน้องๆนักเรียนที่สนใจเข้ามาศึกษาต่อที่นี่เยอะมาก คือสมัครเข้ามาเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ นับ 2-3 พันคนเลย แต่ว่าด้วยมาตรฐานทางวิชาชีพก็ดีด้วยข้อจำกัดอะไรต่างๆก็ดี อาจารย์บอกว่าก็ค่อนข้างหนักใจมากๆในการคัดเลือกน้องๆเข้ามานะคะ และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรทำให้สำนักวิชานี้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมจากน้องๆนักเรียนตัดสินใจเข้ามาอยากจะเรียนที่นี่ต่อกันเยอะมากขนาดนี้นะคะ วันนี้มีทั้งตัวแทนนะคะพี่ๆจากชั้นปีที่4นะคะมาร่วมพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์ 4 ปีที่ผ่านมาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ฟังกันด้วยค่ะต้อนรับนะคะผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านวันนี้ค่ะท่านอาจารย์ดร.จิราพรชินกุลพิทักษ์ค่ะท่านคณบดีสำนักวิชาเภสัชศาสตร์นะคะน้องนายธนกฤษค่ะวงดินดำหรือว่าน้องเจมส์นักศึกษาชั้นปีที่4นะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะนางสาวศิรประภาโพใต้หรือว่าน้องบุ๋มค่ะนักศึกษาชั้นปีที่4เช่นกันค่ะสวัสดีต้อนรับทั้ง3ท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อาจารย์คะคัดหน้าตาก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> น้องน่ารักนะคะทุกครั้งที่สัมภาษณ์เภสัชจะเห็นว่าทุกๆคนเนี่ยคือสีหน้าแววตาบ่งบอกถึงความสุขถึงคนมีความรู้ <laughs> แล้วก็พร้อมที่จะไปดูแลผู้ป่วยอะเนาะอาจารย์ค่ะก่อนอื่นต้องถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นความสำเร็จเรียกว่าความสำเร็จได้ไหมนะไม่แน่ใจนะคะอาจารย์เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนสนใจเภสัชเยอะมากกี่พันคนคะอาจารย์คิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้น้องเข้ามาเยอะขนาดนี้
ผู้ป่วยค่ะ ค่ะ ค่ะก็ทุกครั้งนะคะก็จะคำถามยอดฮิตเลยเวลาที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับสำนักวิชาเภสัชมหาวิทยาลัย
ค่ะ
Walailak นะคะก็คือเรื่องจำนวนผู้แข่งขันที่จะเข้าเรียนในสำนักวิชานะคะปีที่ผ่านมาหรือว่าปี
ค่ะ อืม
2566 ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้รับความสนใจแล้วก็ความไว้วางใจจากน้องนักศึกษานะคะจากทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยก็ 2,000 กว่าคนค่ะ
โอ
ที่เข้าสู่กระบวนการที่เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการการคัดเลือก
้ ค่ะ
นะคะคงจะมีคำถามต่อแล้วรับกี่คนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ก็ปีที่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ110คนค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้น้ก็จะมีอัตราการแข่งขันนะคะก็จะอยู่ในระดับแบบนี้ตลอดนะคะประมาณ10 ต่อ1ตลอดนะคะก็อย่างที่
อืม
น้องเพลงถามเนาะก็คือว่าวิชาชีพเภสัชนะคะก็คือเป็นวิชาชีพที่เป็นที่สนใจนะคะแล้วก็ยังคงครองความนิยมอยู่นะคะแล้วปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะคะก็เชื่อว่า
ค่ะ
ทุกคนก็คงมีความตั้งใจมีความฝันเนาะที่จะดูแลคนไข้ในฐานะของการเป็นเภสัชกรที่ดีแล้ว
อืม
Walailak ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่เด็กๆนักศึกษานะคะไว้วางใจมาต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่า
อืม
2567 ก็คงเช่นเดียวกันนะคะที่จะเป็นอะไรที่เป็นความท้าทาย อีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะต้องคัดสรรนะคะนักเรียนที่เหมาะสำหรับการเรียนเภสัชที่นี่ค่ะ
อืม นะคะก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าด้วย ชื่อเสียงที่ผ่านมาหลายๆอย่างความพร้อมทางวิชาการเอ่ยเรื่องของการดูแลนักศึกษาคือองค์ประกอบเหล่านี้แหละที่ทำให้เป็นที่ไว้วางใจแต่ มันคืออะไรล่ะเนาะวันนี้ให้พี่ๆเล่าให้ฟังดีกว่าอาจารย์บอกว่าอยากจะให้คุยกับน้องให้เยอะๆเพื่อจะได้สื่อสารไปกับน้องๆที่กำลังฟังรายการเราอยู่นะคะก็คือได้ตัวแทนมาวันนี้น่ารักมากน้องเจมส์แล้วก็น้องแก้มบุ๋มสองคนนี้จะเล่าให้เราฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า4ปีในการเรียนเภสัชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยนะคะเป็นยังไง บ้างเป็นอย่างที่เขาคาดหวังไหมนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าแต่ละท่านเลยนะคะเริ่มจากใครก่อนดี
อ่าหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
Lady first โอเค
สวัสดีค่ะนางสาวศิลภาโพใต้นะคะชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเคอีกคนนึงค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาเภสัชศาสตร์ธนกิจวงศ์นินดำนะครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ
น้องเจมส์และน้องบุ๋มปี4แล้วนะคะ ขอถามย้อนไปนิดนึงว่าแต่ละคนเป็นคนจังหวัดอะไรยังไงแล้ว ของเจมส์นี้อยู่จังหวัดอะไรนะคะจบมาจากที่ไหนตอนม.ปลายอะค่ะ
อ่า ตอนช่วงมัธยมปลายจบมาจากโรงเรียนศรีอภัยจังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ โรงเรียนดังนะคะชุมพรหนุ่มชุมพรนี่เองอีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนูจบมาจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคมค่ะจังหวัดยโสธรค่ะ
โรงเรียนประจำจังหวัดเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้นะคะมาไกลมากเลยด้วย <laughs> ยโสธรนะคะคือต้องถามอย่างนี้ว่า ทำไมถึง อยากเรียนเภสัชเนาะคำถามแรกคำถามที่สองก็คือแล้วทำไมถึงต้องเป็นเภสัชที่ม.วลัยลักษณ์เพราะว่ายโสธรเองแถวนั้นก็มีม.ดังๆม.ขอนแก่นม.อุบลเยอะแยะฝั่งนี้เราก็มีมอ.ที่ผ่านสายตาเรามาแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะทำไมถึงเป็นเภสัชและทำไมต้องเป็นเภสัชวลัยลักษณ์ค่ะ
ของหนูคือสมมุติว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราชอบเวลาที่เราเห็นพี่ๆที่ห้องจ่ายยาเขาแบบเขาได้สื่อสารกับคนไข้หรือว่าได้พูดคุยกับผู้ป่วยเวลาที่เขามารับยาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเราอยากลองทำแบบนั้นดูบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ ทำไมถึงเป็นที่นี่ก็คือตอนที่มาสัมภาษณ์อะค่ะรู้สึกว่าโหทำไมที่นี่แบบมันกว้างจังสวนหน้ามอก็คือแบบสวยมากค่ะแล้วก็แบบ
อืม อืม
เข้ามาก็คือแบบมันคือความเป็นธรรมชาติมันเยอะมากแล้วเราอะรู้สึกว่าเราชอบในความเป็นธรรมชาตินี้แล้วเราก็อยากมาลองเรียนที่นี่ดูมาแบบมาศึกษาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์อะก็คือแบบได้ศึกษามาบ้างว่าที่นี่แบบที่จังหวัดนี้บริเวณรอบข้างเนี้ยค่ะมีธรรมชาติที่ไหนที่แบบมันน่าสนใจบ้างมีทั้งทะเลทั้งภูเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบถ้าเกิดได้มาศึกษาที่นี่ก็คงจะดีถ้าเกิดเราได้แบบ ได้ไปลองเที่ยวได้ไปดูธรรมชาติอื่นๆที่แบบมันนอกเหนือจากในมอด้วยแล้วก็อื่นๆในจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แสดงว่าต้องชอบทะเลแน่เลย
ชอบชอบทั้ง
ใช่ไหมคะ <laughs> อา
ทะเลภูเขาแล้วก็ที่นี่ก็วัดก็เยอะเหมือนกันค่ะ
นะคะหลังจากการศึกษาข้อมูลมาคือเรื่องวิชาการคนนี้ไม่เป็นห่วงแต่คนนี้สนใจธรรมชาติโดนธรรมชาติเราตกไปเต็มๆเลยนะเนี่ย <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
หนุ่มชุมพรล่ะคะทำไมถึงอยากเป็นเภสัชกรแล้วทำไมถึงเลือกเภสัชมวลัยลักษณ์คะ
ครับ ครับผมอย่างแรกเลยก็คือด้วยเท้าความจากครอบครัวเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านสายสุขภาพอยู่แล้วครับและทีนี้
อืม
ผมเนี่ยก็มีความสนใจตั้งแต่เด็กเลยว่า ว่าแบบอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากให้เป็นครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือพอผมได้แบบว่าได้ไป ลองอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในที่ทำงานอย่างเงี้ยครับแล้วผมได้มีโอกาสได้เข้าไปแบบว่าดูพี่ๆเขาทำงานในห้องยาเช่นเดียวกันครับก็ผมรู้สึกว่า
อืม
ยาทำไมยาตรงนี้ถึงใช้รักษาตรงนี้ได้ใช้รักษาโรคนี้ทำไมยาตรงนี้ถึง ยาที่มีลักษณะคล้ายๆกันเม็ดก็สีเดียวกันแต่ทำไมถึงมีโรคเหมือนกับว่าใช้รักษาโรคที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกเลยรู้สึกว่า
อ๋อ
พอได้แบบเรียนได้เข้าไปอยู่ในคลุกคลีเกี่ยวกับสายสุขภาพแล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบด้านทางด้านนี้ครับก็เลยคิดว่าเภสัชกรก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ผมใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นครับ
อืมแล้วทำไมถึงมาเรียนที่ Walailak ล่ะคะเราโดนอะไรตกเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งอย่างแรกเลยครับก็ถ้าเลือกที่นี่ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือใกล้บ้านด้วยครับหนึ่งใกล้บ้าน
อาเป็นมหาวิทยาลัยมาตรฐานใกล้บ้านที่เรา
ใช่ครับแล้วอย่างที่สองก็คือเหมือนอย่างที่พี่บุ๋มเขาบอกนะครับก็คือธรรมชาติด้วยเช่นเดียวกันครับทะเลรวมไปถึง
โอเค อืม
ผมก็ได้มีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมอนี้มาแล้วผมก็เห็นถึงแบบด้านการเรียนการสอนของระบบที่นี่ครับมีทั้ง อาจารย์ที่แบบมีบุคลากรที่มีคุณภาพรวมถึง
อืม
รุ่นพี่เภสัชที่เขาได้เข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเขาก็ได้มีการ มาแนะแนวให้กับน้องๆฟังที่โรงเรียนด้วยรวมถึงอาจารย์จากที่นี่ก็ไปแนะแนวให้กับโรงเรียนผมด้วยเช่นเดียวกันครับผมก็ สนใจที่นี่เหมือนกันครับว่า ถ้าหากได้ลองได้มาเรียนที่นี่แล้วเหมือนกับพี่บุ๋มว่าเช่นเดียวกันครับว่าถ้าได้ลองมาเรียนแล้วผมคิดว่าที่นี่จะสามารถพัฒนาตัวผมได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านวิชาชีพนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
น่ารักจังเลยเด็กเดี๋ยวนี้หาข้อมูลกันเยอะมากนะคะอาจารย์ไม่ใช่แค่ดูตามรุ่นพี่หรือว่าตามกระแสอย่างเดียวน้องดูถึงกระทั่งว่าอาจารย์มีคุณภาพขนาดไหนวิชาการ
ค่ะ
ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะและที่สำคัญคือเขาดูว่าทำเขาชอบบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่นี่ไหมเพราะว่านอกจากถ้าเรียนหนักแล้วอ่ะอะไรจะช่วยฮีลเขาได้ดีที่สุดน่าจะเป็นธรรมชาติแต่ว่าบางคนไม่นะบางคนชอบแสงสีชอบห้างใหญ่ก็ไม่เหมือนกันเนาะแสดงว่านี่คือเป็นจุดดีของเรา
อ๋อค่ะ
<laughs> มาถูกทางแล้วสำหรับสายนี้นะคะนี่คือความประทับใจหรือว่า เหตุผลที่น้องเขาเลือกเราเรียนเภสัชที่ Walailak นะคะพี่เมย์อยากจะรู้ว่าแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ4 ปีนะคะ4 ปีที่อยู่ที่นี่มาเป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ไหมทั้งในเรื่องของการเรียนในเรื่องของเพื่อนๆครูอาจารย์ก็ดีนะคะสิ่งแวดล้อมอื่นๆเป็นอย่างที่เราหวังไว้ไหมคะ น้องบุ๋มค่ะ
สิ่งแวดล้อมอื่นๆก็คือสำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยก็คือเราได้แบบเราเรียนมาหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราได้รับความช่วยเหลือทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนในคณะคือทุกคนแบบ
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือเราเต็มที่ทั้งการให้กำลังใจด้วยแล้วก็ทั้งเรื่องการเรียนการสอนอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจารย์ก็จะให้แบบให้ความใส่ใจเราก็คือแบบจะหมั่นถามเสมอว่าแบบเออเราแบบ
มีปัญหาอะไรไหมอืมอืม
มีปัญหาอะไรตรงไหนไหม ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีเหมือนอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือแบบจะคอยติดตามแบบพวกเราตลอดอะค่ะว่าแบบเรามีปัญหาอะไรตรงไหนไหมแบบทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องการเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเราอะสามารถแบบไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแบบอาจารย์ท่านจะไม่สะดวกใจไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะคือรู้สึกว่า
อืม
สบายใจที่จะคุยกับอาจารย์ในสำนักวิชาด้วยค่ะ
แสดงว่าการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะของอาจารย์ทำให้น้องๆไม่กลัวที่จะนำปัญหาไปปรึกษาเพราะว่าหลายๆคนเป็นด้วยช่วงวัยที่ห่างกันน้องๆอาจจะเกรงใจจะรู้สึกว่าอาจารย์จะดุไหม <laughs> อะไรไหมใช่ไหมคะ
ตรงนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบก็ได้ค่ะเนื่องจากว่า
อืมค่ะ
Walailak เนี่ยบุคลากรนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในเขตพื้นที่มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลกันเหมือนคนในครอบครัวนะคะแล้วก็เข้าถึงปัญหาแล้วก็เข้าถึงตัวนักศึกษาในกรณีที่เขาต้องการความช่วยเหลือได้ดีอันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบ
อา เนาะ อืม นะคะ
สำหรับที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะตอบโจทย์ของนักศึกษาโดยเฉพาะ
<laughs>
น้องบุ๋มที่ไกลบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้รับความดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็น่าจะทำให้เขา
ใช่ใช่ อุ่นใจขึ้นเนาะอาจารย์อืม
อบอุ่นใจแล้วก็ ผู้ปกครองก็น่าจะสบายใจนะคะที่จะฝากบุตรหลานเขาให้มาเรียนรู้ที่ Walailak ค่ะ
อืมบุ๋มเป็นตัวแทนที่บอกได้ดีเลยนะคนไกลบ้านมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลมีเพื่อนพี่น้องที่ดูแลกันอยู่แล้วที่สำคัญคืออาจารย์ที่เปรียบเสมือนพ่อแม่อีกคนหนึ่งก็ดูแลเราอย่างดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็หายห่วงนะคะใครที่มาไกลๆบ้านไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่สาวอีสานยืนยันแล้วค่ะหนึ่งเสียงนะคะน้อง เจมส์ล่ะคะประทับใจอะไรมากที่สุดในการเรียนที่นี่4 ปีที่ผ่านมา ค่ะ
ถ้าจากที่ผมประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนครับเพราะว่าหนึ่งคือโดยของบุคลากรและอาจารย์ที่มีคุณภาพอยู่แล้วครับแล้วก็หนึ่งคือในด้านการเรียนการสอนคือเราจะมีทั้งการเรียนในห้องเรียนรวมถึงการที่เราจะได้ลงไปปฏิบัติลงมือจริงหลังจากที่เราได้เรียนจากในห้องเรียนแล้วครับ
อืม อ๋อ
แล้ว การที่เราได้เรียนห้องเรียนแล้วพอเรานำไปปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีเราก็จะได้ฝึกฝนประสบการณ์ของตัวเองไปด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็ รวมไปถึงถ้านอกจากเรื่องการเรียนการสอนแล้วผมก็รู้สึกว่ารวมถึงกิจกรรมในมหาวิทยาลัยก็หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันครับผมก็รู้สึกว่า
อืม
พอได้มีโอกาสได้แบบทำกิจกรรมร่วมกับสำนักวิชารวมหรือว่าสำนักวิชาอื่นๆอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้มีการสร้าง connection ระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็สำนักวิชาของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืมคุณนี่ประทับใจในระบบการเรียนการสอนที่ห้องเรียนเรากว้างเรามีโชคดีที่เรามีชุมชนรายล้อมเยอะให้น้องๆได้ลงไปเป็นเคสศึกษานะคะก็เป็นข้อได้เปรียบอีกเนาะอาจารย์ทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยของเรานะคะที่จะส่งเสริมตรงนี้นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือด้วยความเป็นเภสัชอะทั้งสองคนพี่เปงสัมภาษณ์มาแล้วค่ะว่าเป็นเด็กเรียนดีมากทั้งสองคนเช่นเดียวกันแชร์ดีกว่าว่าเรียน Walailak เนี่ย มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เราเรียนดีเรียนได้ประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ตั้งเป้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบทำยังไง หรือว่าเพื่อนๆน้องๆมาน้องๆอะยังไม่รู้หรอกว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงอะเนาะให้พี่แชร์ดีกว่าหรือว่าพี่มีเทคนิคยังไงในการเรียนดีกว่าค่ะ
ก็คือการตั้งใจเรียนในห้องอ่ะคือสำคัญมากเลยค่ะก็คือ
อืม
จะบอกว่าเราเรียนหนักก็อาจจะใช่แต่ว่าก็คือแบบเราก็ต้องตั้งใจเรียนในห้องด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา สงสัยตรงไหนเราจะได้ถามอาจารย์ผู้สอนณตอนนั้นได้เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เราก็เอามาทบทวนหลังจากการเรียนหรือว่ามีเวลาว่างอ่ะก็คือใช้เวลาตรงนั้นในการทบทวนสิ่งที่เรียนมาก็คือ
อืม
การทบทวนในวันที่เรียนนะคะจะรู้สึกว่าจะได้ผลดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราสงสัยตรงไหนเราแบบสามารถถามเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็ได้ค่ะหรือว่าสามารถสอบถามอาจารย์ได้โดยตรงเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ๋ออย่าทิ้งเอาไว้อย่าทิ้งความสงสัยเอาไว้นานเดี๋ยวเราลืมไม่กล้าถามด้วยอะไรด้วยใช่ไหมตั้งใจเรียนในห้องเรียนสำคัญมากนี่เป็นเทคนิคของพี่บุ๋มนะคะพี่เจมส์สมัยเราเรียน
ใช่ใช่ ค่ะ
มัธยมอ่ะที่ผ่านมากับการเข้ามาในมหาวิทยาลัยครั้งแรกอ่ะมันบรรยากาศในห้องเรียนมัธยมกับบรรยากาศในห้องเรียนสมัยมหาวิทยาลัยอะความรู้สึกเรามันต่างกันมากไหมมันมีอะไรที่แบบ แตกต่างไปจากเดิมบ้างไหมแล้วปรับตัวกันยังไง <laughs> อันนี้อยากรู้เพราะว่าเหมือนของพี่เนี่ยเข้ามามันนานมากแล้วความรู้สึกนั้นมันหายไปหมดแล้วจำไม่ได้แล้ว
ครับผมถ้าเป็นในส่วนของการเรียนมัธยมอย่างเงี้ยครับเราจะมีเวลาเรียนตามแบบเฉพาะเป๊ะๆแต่ละช่วงเวลาถูกไหมครับแต่ว่าในการเรียนของรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยคือหนึ่งคือเราต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองครับเพราะว่า
<laughs> เออ อ่า อ่า
ในแต่เราจะไม่ได้มีคนมาตามเราให้ไปเรียนตามช่วงนี้แต่ว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะต้องตื่นไปเรียนรวมถึงตั้งใจเรียนในห้องเรียนด้วยครับรวมถึงการที่จะต้องแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือหรือการทำกิจกรรมต่างๆของสำนักวิชาอย่างนี้ด้วยครับเพราะว่า
อื ม อืม
ถ้าหากมีการจัดสรรเวลาที่ดีแล้วเรา management ในการทั้งในการเรื่องของการทำงานการทำกิจกรรมหรือว่าการเรียนแล้วก็รวมถึงการที่ ได้ใช้เวลาว่างเป็นของตัวเองครับผมคิดว่าการที่เรา balance ทุกอย่างให้มันดีมันก็จะส่งผลต่อการเรียนของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ
นำเทคนิคของทั้งสองคนมาผสานผสมกัน ได้เลยนะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยอีกคนนึงแนะนำเรื่องของการเรียนอีกคนนึงแนะนำความรับผิดชอบของตัวเองซึ่งในวัยมัธยมเราต้องมาอยู่ในโรงเรียนทั้งวันนะเนาะกับที่มหาลัยเนี่ยก็คือต้องมาเข้าเรียนเป็นคาบเป็นคาบซึ่งแต่ละคาบแต่ละวันก็ไม่ได้ตรงกันเนาะฉะนั้นนะคะน้องๆก็แตกต่างกันตรงนี้นิดนึงในเรื่องของการปรับตัวแต่พี่ยังเชื่อว่าเข้ามาปุ๊บทุกคนปรับตัวได้อย่างแน่นอนนะคะอาจารย์คะเรามีห้องเรียนห้องปฏิบัติการตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ
support ในเรื่องของ ในการเรียนการสอนหรือว่าน้องปีหนึ่งที่เข้ามาที่หรูหราอลังการมาก <laughs> อยากให้อาจารย์เน้นย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนกับที่เจมกับบุ๋มน้องบุ๋มได้พูดไปนะคะเรื่องบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพของผู้เรียนเนาะบอกว่าห้องเรียนกว้างก็จริงแต่เราเรียนจำนวนน้อยนะคะค่ะเนื่องจากว่าในเรื่องของการสนับสนุนการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยตามนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะอยากให้เป็นการเรียนใน
ค่ะ อืม
กลุ
กลุ่มขนาดเล็ก
่มนักศึกษาขนาดเล็กเพราะฉะนั้นห้องใหญ่จริงนะคะแต่ว่าจำนวนนักศึกษาที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะ
อ่า
มีปริมาณหนึ่งเท่านั้นเพื่อให้เพียงพอแล้วก็ทั่วถึงกับการจัดการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มเล็กนะคะกลุ่มเล็กก็จะ40คนหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อจะทำให้เราได้ติดตามนะคะได้ติดตามการเรียนรู้ของนักศึกษาได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นตลอดที่นักศึกษาบอกว่าต้องตั้งใจในห้องเรียนเพราะว่าเนื่องจากว่าคงหลับไม่ได้เลยเนาะนะคะเนื่องจากต้องมีกิจกรรมที่เราจะต้อง
อืม ทั่วถึง อืม ค่ะ อืม <laughs>
เรียนรู้ร่วมกันนะคะเพื่อจะให้รู้ว่าพัฒนาการนักศึกษาเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลไกหนึ่งแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรียนในห้องเรียนแล้วไม่พอนะคะก็ต้องฝึกทักษะปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเภสัชเนี่ย
ค่ะ อืม
จะอยู่กับห้องแลบพอๆกับห้องบรรยาย
ห้อง อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีแลบแทบจะทุกวันมั้งนะคะตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อจะให้ฝึกปฏิบัตินะคะเนื่องจากว่านอกจากความรู้แล้วเขาต้องสามารถ
อืม
ปฏิบัติได้จริงนะคะเพื่อจะนำไปประกอบวิชาชีพในอนาคตนะคะ
ค่ะ อืม
ปฏิบัติในห้องเรียนยังไม่พอนะคะก็ต้องออกไปข้างนอกได้
เหมือนที่น้องเจมส์บอกเลย
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านยาจริงๆโรงพยาบาลจริงๆนะคะหรือโรงงานนะคะแล้วก็ไม่เฉพาะในประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
ต่างประเทศก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเรียนรู้ภาคทฤษฎีเรียนรู้ภาคปฏิบัติแล้วก็ต้องไป ใช้องค์ความรู้นั้นจริงๆในสถานประกอบการจริงทั้งในและต่างประเทศอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในส่วนของสำนักวิชาเภสัชของที่นี่ค่ะ
อืม นะคะนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะเน้นย้ำนะคะว่าเข้ามาแล้วน้องๆจะได้เจออะไรบ้างนะคะอย่างพี่เจมส์แล้วก็พี่บุ๋มเนี่ยปี4ก็กำลังเตรียมตัวแล้วแหละเนาะที่จะ ต้องไปเขาเรียกว่าฝึกปฏิบัติการทางวิชาชีพเภสัชนะคะปีหน้าหรือว่าปีนี้กันคะ
ค่ะ หลังจากปิดเทอม
หลังจากปิดเทอมนี้ก็ปี 4 ขึ้นปี 5
ค่ะหลังจากปิดภาคเรียนของปี 4ขึ้นปี 5ค่ะ
นะคะวางแผนกันเอาไว้หรือยังมีที่ที่จะไปในใจหรือยังนะคะเล่าให้ฟังหน่อยนี่อยากจะรู้ว่าน้องๆเลือกอะไรกันเลือกกันยังไงนะคะแล้วก็ทำไมถึงอยากจะไปที่นั่น นะคะพี่บุ๋มก่อนดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นของหนูนะคะหนู
ค่ะ
อยากไปโรงพยาบาลที่อยู่ที่ภาคใต้นั่นแหละค่ะ
อืม
ที่ภาคใต้รู้สึกว่าจะโอเคกว่าด้วยความที่ใกล้มอด้วยแล้วเราก็อยากรู้ว่าการใช้ชีวิตของคนที่ต่างภาคจากที่เรามาค่ะเขามีการใช้ชีวิตยังไงในเรื่องของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารกันแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะมี
อืม อืม
คนประเทศเพื่อนบ้านมาใช้บริการที่โรงพยาบาลของโซนนี้อาจจะมีบ้างเราก็อยากรู้ว่าอ๋อเวลาที่ประเทศเพื่อนบ้านเขามาใช้บริการนะคะเขามาใช้บริการกันยังไงรับรู้ถึงการใช้ชีวิตของคนที่นี่ด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม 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 แล้วมีปัญหาบ้างไหมคะแก้มบุ๋มเวลาสื่อสารอ๋อแต่ว่าเพื่อนๆก็สื่อสารภาษากลางกันนะคะพูดใต้ได้บ้างยังเนี่ย4 ปีรู้บ้างไหม
ฝึกอยู่นะคะแต่ว่าแบบพอฟังออกบ้างแต่ว่าให้ลองพูดจริงๆแล้วเพื่อนแบบ
ฝึกอยู่ <laughs> เออ อะไร <laughs> พักก่อนนะคะเดี๋ยวสักพักก็จะชินนะคะสาวอีสานพูดใต้เพราะว่าเดี๋ยวพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลอาจจะเจอผู้ป่วยที่อาจจะต้องสื่อสารเป็นภาษาท้องถิ่นหนูก็จะฮ่าฮ่าฮ่านานสักนิดนึงค่อยๆฟังไป
พัก ค่ะ ค่ะ
นะคะทางเจมส์นะคะน้องเจมส์วางแผนไปที่ไหนยังไง
ถ้า
ค่ะ
วางแผนของผมก็คือเป็นร้านยาครับ
อ่า
เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ได้เข้าไปอยู่ในร้านยาคือเราจะได้เจอกับได้เหมือนได้มีการสื่อสารกับผู้ป่วยโดยตรงครับแล้วเราจะสามารถสอบถามถึงปัญหาว่าผู้ป่วยเข้ามาด้วย
ค่ะ
อาการอะไรหรือว่า มีเหตุการณ์อะไรอยากจะให้เราช่วยเหลือครับแล้วในส่วนหนึ่งก็คือผมคิดว่าการที่อยู่ในร้านยาเนี่ยมันก็คือใกล้กับชุมชนด้วยครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าถึงคนที่อยู่ในชุมชนและเราสามารถจะ
อืม
ให้เขาได้รับการรักษาอย่างเบื้องต้นและอย่างทันท่วงทีด้วยครับ
อืมนะคะคนหนึ่งโรงพยาบาลคนหนึ่งร้านยานะคะทั้งสองคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกสายเนี่ยต้องเป็นสายไหนคะอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าอย่างนี้ดีกว่าว่าเภสัชเนี่ยเรามีรู้สึกว่าจะเป็นสาขาสองอย่างใช่ไหมคะอาจารย์ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วในวิชาชีพเภสัชกรรมมีสาขาเน้นหลายสาขานะคะแต่ที่สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
Walailak เองเนี่ยด้วยการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะเรามุ่งเน้นอยู่2สาขาหลัก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสาขาแรกเนี่ยก็คือที่จะ ดูแลเกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะเราเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะคะก็เรียกว่าการบริบาลทางเภสัชกรรมเหมือนที่น้องๆทั้งสองได้พูดถึงนะคะเราก็จะมุ่งเน้นการทำงานที่อยู่ในร้านยาในโรงพยาบาลเป็นหลักนะคะก็ดูแลผู้ป่วยนะคะส่วนอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เราจะเรียกเภสัชกรรมอุตสาหการนะคะในสาขานี้ก็จะมุ่งเน้นทำยังไงให้ทำยาที่ดีมีคุณภาพเพื่อจะได้มาใช้กับผู้ป่วยได้นะคะถ้านักศึกษาที่เลือกเรียนสาขานี้ค่ะก็จะต้อง
ค่ะ อ๋อผลิตยา
ฝึกปฏิบัติงานนะคะหรือว่าทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นโรงงานยานะคะหรือว่าสถาบันวิจัยอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็น2สาขาเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ อืม อืม
นักศึกษาสนใจที่เรื่องที่จะดูแลกับผู้ป่วยเป็นหลักดังนั้นเนี่ยเขาควรจะเลือกในสาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม
อ
นะคะเพื่อืที่จะได้เรียนวิชาเลือกต่อยอดที่จะมีความรู้ในด้านนี้สูงขึ้นแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติงานค่ะในโรงพยาบาลหรือว่าในร้านยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม ค่ะ
ในปีสุดท้ายของการเรียนซึ่งเป็นปี6นะคะ
โอ้โฮแสดงว่าสองคนนี้ตอนนี้เราเลือกสายแยกสายหรือยังคะว่าจะเลือกอะไร
ยังครับ
ยังนะคะแต่แสดงว่าก็มีเป้าในใจอยู่แล้วแน่เลยใช่ไหมทั้งสองคนอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะอยากจะเลือกหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม <laughs> ปุ่มนี้เริ่มจะลังเลแล้วอาจจะไม่ใช่
ก็มีคิดมาบ้างว่าเออเราแบบพอเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ค่ะแล้วช่วงปีสามปีสี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้
อา ค่ะ
ได้เรียนในเน้นไปทางแต่ละสาขาวิชาเป็นหลักอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบตัวเองจะชอบทางสาขาไหนมากกว่ากันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม เออนะคะแสดงว่าที่นี่ก็ค่อนข้างจะ ปูพื้นให้น้องได้ไม่มีโอกาสในการตัดสินใจนะคะอย่างที่เจมส์บอกว่าข้อดีของที่นี่นะคะก็คือเราไม่ได้เรียนมาปุ๊บก็คือเลือกสายเลยนะคะอันนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยดีกว่าว่าเจมส์รู้สึกยังไงว่าการเรียนที่นี่ต่างจากที่อื่นๆตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับผมก็ในส่วนของผมนะครับผมคิดว่าที่นี่เนี่ยก็คือข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าการที่
ค่ะ
เราได้มาเลือก สายทีหลังหลังจากที่เราได้ เรียนทั้งสองด้านนะครับทั้งขอย่อว่าเป็นด้านบริบาลและด้านอุตสาหกรรมนะครับว่า
ค่ะ
พอเราได้เรียนในช่วงระยะเวลาของปี3และปี4อย่างเงี้ยครับจะทำให้เราได้เหมือนว่าค้นพบตัวเองครับว่าสิ่งที่เราชอบว่าเราชอบด้านไหนมากกว่ากันเช่นถ้าหากเราชอบทางด้านบริบาลเรา อาจจะเป็นถ้าหากเราชอบในส่วนของการดูแลผู้ป่วยการจ่ายยาให้ผู้ป่วยหรือว่าให้คำแนะนำกับผู้ป่วยก็อาจจะไปในด้านของการบริบาลครับแต่ว่าถ้าหาก
อืม
ชอบในส่วนของการผลิตยาการทำยาหรือว่าการทำ product อย่างหนึ่งขึ้นมาครับผมคิดว่าก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมซึ่งมันจะมีระยะเวลาทำให้เราได้ค้นหาตัวเองครับว่าสรุปแล้วเราเนี่ยมีความชอบทางด้านไหนมากกว่ากันแล้วเราจะต่อยอดไปทางสายนั้นได้ครับ
พอยอยู่ตรงนี้แหละก็คือได้รู้จักตัวเองได้ค้นหาตัวเองเพราะว่าเราได้เรียนทั้งสองทางได้รู้จักทั้งสองทางแล้วถ้าเกิดว่ามาปุ๊บเลือกสายเลยถ้าเกิดเลือกผิดไม่ชอบขึ้นมามันก็จะแก้ไขอะไรยากมากแล้วนะคะนี่จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นของเภสัชที่นี่นะคะเวลาเราน้อยจังเลยยังมีอีกหลายอย่างมากเลยอยากจะคุยต่อนะคะ TCAS ดีกว่านะคะ TCAS ที่จะถึงนี้นะคะเชิญชวนน้องๆดีกว่าว่ามีเทคนิคยังไงในการเตรียมพร้อมที่จะมาสมัครเรียนที่นี่นิดเดียวค่ะน้องบุ๋มค่ะ
อ่า ก็คืออยากให้น้องๆรู้สึกว่าตั้งใจเรียนในห้องกันนะคะเพราะว่า ในช่วงรอบที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เกรดนิดนึงนะคะก็อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนกันในห้องเพื่อที่จะผลลัพธ์แล้วก็เกรดออกมาเนี่ย ได้ตามที่น้องๆต้องการจะได้ไปยื่นในคณะที่น้องๆต้องการที่จะเข้าศึกษานะคะ
อืมนะคะพี่แก้มบุ๋มแนะนำมานะคะพี่เจมส์นะคะมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนเภสัชที่นี่บ้างค่ะ
ก็ในส่วนของพี่นะครับก็หนึ่งก็คือตั้งใจเรียนเช่นเดียวกันครับสองก็คือเราก็ต้อง มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับผมถ้าหาก จะเข้ามาในรอบของ portfolio หรือรอบหนึ่งของที่นี่ครับก็อาจจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของการสัมภาษณ์ด้วยเช่นเดียวกันครับก็
อืม
เป็นกำลังใจให้น้องๆที่สนใจคณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เช่นเดียวกันครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้เจอกันครับ
อา น่ารักมากนะคะอาจารย์คะช่องทางการติดต่อสอบถามนิดนึงค่ะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่จะติดต่อมาทางสำนักวิชาเภสัชนะคะก็หลายๆช่องทางนะคะนอกจากจะโทรศัพท์มาสอบถามนะคะแล้วก็จะมีเว็บไซต์นะคะก็สามารถจะสืบค้นได้เลยนะคะก็สำนักวิชาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะแล้วก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook ค่ะนะคะ Facebook เราจะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็น School of Pharmacy
อืม
Walailak University นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลากหลายช่องทางเลยนะคะแล้วก็มีพี่ๆแอดมินที่จะคอยตอบคำถามอยู่ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะช่วงรับสมัครนักศึกษานะคะก็
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะก็เป็นช่องทางของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของสำนักวิชาเภสัชได้ค่ะ
ค่ะ สะดวกสบายหลากหลายช่องทางแล้วก็เข้ามาก็จะเจอทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ๆที่น่ารักแบบนี้คอยต้อนรับน้องๆอยู่นะคะกับสำนักวิชาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านเลยนะคะท่านอาจารย์ดรจิราพรชินกุลพิทักษ์คณบดีสำนักวิชาเภสัชศาสตร์นะคะน้องธนกฤษวงดินดำนะคะนักศึกษาชั้นปีที่4แล้วก็น้องศิรประภาโพใต้นะคะทั้ง3ท่านขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเวลาเราหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้จากรายการ Walailak Susangkom ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ดิฉันจันทิชาลิมปิติผู้ร่วมรายการและทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ